สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ครูมายด์จะมาโปรโมทโปรแกรม Just Do It นะคะ ซึ่งแปลว่าแค่ลงมือทำก็สำเร็จแล้วนะคะ โปรแกรมนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นออกกำลังกายนะคะ อายุไม่เกิน ห้าสิบ ปีนะคะ น้ำหนักไม่เกิน แปดสิบ กิโลกรัมทำได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะคะ โปรแกรมนี้นะคะจะประกอบด้วย สี่ ส่วนนะคะ คือการ warm up ก็คือการอบอุ่นร่างกายก่อนที่เราจะไปเล่น weight training ก็คือเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ตามด้วย cardio burn ไขมัน แล้วสุดท้ายก็คือ stretching คือการยืดเหยียดนะคะ ในโปรแกรมนี้เราใช้อุปกรณ์แค่ สอง อย่างก็คือดัมเบลหนึ่งคู่ แล้วก็เสื่อโยคะนะคะ มี สอง สิ่งก็คือสามารถออกได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าที่ไหน ไปเที่ยวก็สามารถออกได้นะคะ และเราจะเข้ามาสู่โปรแกรม Just Do It ครูมายจะอธิบายก่อนว่า just คืออะไรนะคะ just ก็คือครูมายจะสอนท่าออกกำลังกายต่างๆ ก่อนทำยังไงนะคะ ให้ถูกต้องแล้วก็วิธีที่ผิดก็คืออะไรนะคะ ทุกคนต้องเรียนรู้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าโปรแกรม Do It นั่นก็คือทำไปพร้อมๆครูมายเลยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งคือเรียลลิตี้ไปเลยจริงจังเลยนะคะ ส่วนเรื่องราคาราคาก็ไม่ได้แพงมากเลยค่ะ เพียงแค่ เก้าร้อย บาทนะคะ ติดต่อที่ ไลน์ at sixpackclub นะคะ จะมีแอดมินส่งโปรแกรมออกกำลังกายให้ทุกคนนะคะ ยังไงครูมายก็ขอฝากโปรแกรมนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคน รับรองว่าสนุกแล้วก็สามารถทำได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ